มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนเคลื่อนไหวแล้วนะคะ หลังข่าวลือ เจ้าหญิงน้อยกัมพูชาเตรียมไปเป็นเน็ตไอดอล K-POP สั่นสะเทือนวงการไอดอลเป็นอย่างมากค่ะ ล่าสุดได้มีข่าวลือออกมาอย่างมากมายว่า เจ้าหญิงแห่งประเทศกัมพูชา อย่างนโรดม เจนนากำลังพิจารณาเข้าร่วมการฝึกฝน เพื่อเป็นศิลปินในประเทศเกาหลีใต้ รายงานว่านโรดม เจนนาวัย 12 ปี ได้สร้างความประทับใจให้กับหลายคนในจีน ด้วยความสามารถทางภาษาที่โดดเด่น เสียงร้องเพลงที่ไพเราะและความสง่างามค่ะ โดยเธอรับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดียในจีน หลังมีรายงานว่าเธอกำลังพิจารณา ร่วมฝึกฝนในเกาหลีใต้ เพื่อเป็นศิลปิน K-POP หลายคนเปรียบเทียบเธอกับลิซ่าแบล็คพิงค์และมินนี่ ซึ่งเป็นไอดอลหญิงจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประสบความสำเร็จในวง K-POP นะคะ อย่างไรก็ตาม มีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับเธอเป็นเด็กฝึกหัด K-POP แพร่สะพัด นโรดม เจนาก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านทางบัญชีอย่างเป็นทางการของเธอ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาว่าเธอได้ปฏิเสธคำเชิญ จากบริษัทเกาหลีใต้ที่ชวนเธอไปเป็นเด็กฝึก เธอกล่าวว่าเจนนาไม่เคยเป็นและจะไม่ได้เป็นเด็กฝึกหัด K-POP ในเกาหลีใต้ พร้อมเสริมว่าเธอชื่นชอบดนตรี แต่จะให้ความสำคัญกับการศึกษาและอาชีพ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนกัมพูชามากกว่า เจนาเผยว่าแผนการทำดนตรีคือการเตรียมทำอัลบั้มภาษาจีนชุดแรกของเธอ เธอได้แสดงเพลงภาษาคแมร์และภาษาจีน หลายเพลง ของสถานีโทรทัศน์มาร่วมแสดงพรสวรรค์และก็วัฒนธรรมของพวกเขานั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ